สวัสดีครับคุณกดรังสีมัน คุณจะพาผมเดินไปไหนเนี่ย ตามนางเอกออมแอมไปทำไม ฮะ คุณกดรังสีมันจะเดินตามนางเอกออมแอมไปทำไม ฮะ สวัสดีครับ คุณจะเดินตามนางเอกไปทำไม
นี่เป็นยังน้ำเจ้า เอาใหญ่ไปใส่ไปดู
เคยจะไปกินข้าวกับเอฟซี
อืม ล่าสุดกดรังสีมันจะมาจีบนางเอกออมแอม
เพื่อนครับ
ฮอป
เพื่อนครับ
เออคอป
ผมติดตามเลยว่าโดนแล้วครับ
เอาจังไหน
อย่างใหญ่ผมก็จะ
แมนถ้าบุอันนั้นเขาทายเอียง
โอเคพี่ไม่กวนแล้วไปนั่งกันนะครับ
เดี๋ยวขอ ไปร่วมวงกับเขาก่อน ไปร่วมวงกับเจ้าแม่ลอยลอยคลิปก่อน
บ่ค่ะบ่ค่ะ มันไม่ได้บอกว่าให้แบ่งกันค่ะ
ไม่ได้บอกแต่ว่ามันเป็นนั่น
วงเดียวกัน
เป็นกฎ
วันนี้อ่ะที่พ่อโจบอกให้ได้เขียนอยู่
ว่าไอ้ตั้งขึ้นเมื่อกี้นี่
ติดร่วมบ่ติดร่วม
แม่มาเพิ่นโอนติ้งเมื่อกี้นี่ ตั้งปุ๊บทันทีเลยล่ะ
เดี๋ยวล่ะโอนขึ้น
แมนพี่ว่าถือ ติบรวม
เขาเรียกว่าติปรวม
เอามายังมาหันคือไม่เห็น
พอได้ยินมาติบร่วมคนเลยยังมา
บ๊ายบายค่ะ
บ่ พอได้ยินมาติบร่วมคนเลยยังมา
โอ้ย ป้าป๋าช่วยหลานแน่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวครับ
อะไรครับผม
ป้าป๋าไปลุ่มหลา
ติ้งเขากันปุ๊บเป็นติ๊บรวมแล้วทันที
เออ
ขอหน่อยครับ
อ่ะอันนี้เพิ่นเป็นสาวน้อย
อันนี้ไปสองคนค่ะ
อันนี้แค่สองคน
โอ้ย
ไปลำพัดช่วงครับ
แมนแมนไปไปนะกัน
เนี่ยตัวนี้ครับ
ว่าเพิ่นเพิ่นเอาแต่อันไม่รุ่นไหม
เอาอันนี้ก็ไม่รุ่นคือกัน
เพิ่นเอาแต่ไม่รุ่นนี่ไหม
ไม่รุ่น
รุ่นรุ่นไหน
ไอ้ไม่บุหรี่
ไอ้ส่งให้เขาไหม
ไอ้เสียเข้าได้ล่ะ ป้า นี่แหละครับพี่น้องครับไม่ตั้งใจก็ได้น้องค่ะเพราะว่า
บอกกันที่ไหนสวัสดีครับ
ต้องเป็นคนกัดน้องกัดนุง
กัดดอกไอ้ส่งให้เขา
บ่ ผู้บ้านควรจะได้ไปน้องกันยังไง กี่แมงวัน
ทีมกันคือกัน
ไปขาออกได้อย่ามาเอาคือกันนะ
ไอ้เดี๋ยวไอ้ต้นมีมอนไซค์แล้วก็
เขาให้เฮ็ด
น้ำเข้าไป
มีแต่ผู้ดีๆด้วยผู้หน้าตาดีๆด้วย
เอาหลากดีบันนี้ ตาให้กลางนะคะ เดี๋ยวไอ้ต้นแล้วก็น้ำด่าเข้าไปเพราะว่าแล้วมาจะมองเดียวกันแล้ว
เพิ่นเอาซ้ำนี่ล่ะเอาเอาชุดซ้ำนี่
ว่าอันของข่อยนี่พูดไปน้ำเด็บป่ะนี่
บ่
ขี่กระตอดว่าได้ค่ะ
ขี่กระตอดบ่ได้เด้
โอ้ โอเค
หนึ่งบ่ได้กับขี่ขี่กระตอดกับขี่กากนี่คือเพิ่นบ่เอาเลยล่ะ
ขี่แมงวัน
เออเอาแต่ขี่ของมัน
ข่อยมีทั้งสองเลยเด้บัดนี่ ทั้งทั้งกี่กระตอดทั้งกี่กากคน
เอามาทันแล้วติ
บ่ทันแล้ว
โอ้ยมูเขาอยู่ที่เนี่ยเหรอ
เอาบ่
ไปที่
บ่ผมสิย่างแบบว่าอันไปเรื่อยๆซ้ำนี่ ของผมเป็นเบิ่งบ่บ่พอสามนาที ชมพู่ไม่ได้มาครับ พี่ชมพู่ไปเสด็จแบนนะครับ
เอาเหล้าขึ้นรถไปน้ำเนี่ยเอาเหล้าขึ้นรถไปน้ำเนี่ย
บายครับ เอาตันเป่าแค้น เป่า
เขาแค่ไหน
นี่เด้
โอ้ยเรียนยังนี่ พี่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บกันแปดสิบแปดเที่ยวกับวันดีกัน
แม่นวัดวัดดีกันเบิดมือละมื้อนี้
เอา
โอ้ยแต่
โอ้ย
แล้วไปอยู่ แล้วไปอยู่สาขาสองแล้วใครจะขับรถให้เนี่ย
เออ ไผไผไปอยู่สาขาสองนี่ฮะ
ผมซื้อตัว อ๋อซื้อตัวไปเลยจ่ายค่าตัวเอง หัวแตกพี่น้อง
ตันไปอยู่อันสาขาสองบ่นี่
ผู้ใดมา
สาขาสองนี่
ไปครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องตันครับบ๊ายบายครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับบรรยากาศ หลังจากที่เราเลิกงานเท่ากับมาของน้องของมนกันนะครับในช่วงนี้ สวัสดีครับ ไปได้ครับวันนี้
ภาษาอังกฤษ
ฮะ
รถตู้แม่
อันไหน
เอฟ ซี เพิ่นมาเบิ่งนี่สิขอเงินจาก เอฟ ซี เป็นหมอลำมิจฉาชีพสิขอเงิน
อ่าหมอลำหมอลำมิจฉาชีพ
แม่นสิขอเงินจาก เอฟ ซีซื้อรถตู้
ขอเงินจากเอฟ ซีซื้อรถตู้
แม่นแต่ว่ารถตู้แบบนี้บ่เอาเด้
บ่เอาเอาแน่เอาแน่เดี๋ยว
เอาแบบนั้นนั่นใหญ่ๆนั่น
มันบ่แม่นรถตู้ได้นั่น
รถตู้
รถตู้ที่แท้จริงมันต้องอยู่ข้างเวทีพุ่น
เอาติ
แม่น
บ่สิขี่กับผัวกันใช้สองคนนะ
โอ้
อันนี้มันหน่อยโพดพอนอนเล่าขาหนีบเล่าแล้วหนีบขาหน่อยแล้วเจ็บขาเออก็เลยอยากได้รถตู้แบบนั้น
อันนี้มันน้อยโพด เรานอนบ่ได้ เอาคันนี้เลย
แม่นเอาเบาะออกให้เรานอนเลยผู้สารให้เรานอน
เอาเบาะออกเบิดพร้อม
แม่นเอาที่นอนหกฟุตเจ็ดฟุตมาว่างไว้
เหลือเหลือไว้ยักสองเบาะพร้อมเหลือไว้ยักสองเบาะพ่อ
แม่นแม่นเอาไว้จัง แม่นไหนคนขับพ่อบอเดียวพ่อ
เออ
บ่อะไรบอดอก
บ่หลายเบาะนอกนั้นเป็นเตียงนอนเบิด
แม่นสิซื้อเตียงมาไว้เลย
รีโนเวทเป็นห้องน้ำพร้อมสี่ห้อง
แม่นแม่น แม่นนี่แหละรถบ้านเลย
เนื้อ
มีครัวมีห้องน้ำ
อืม
อุ้ยมีครบ แม่น
ปาด
เจ้านายก็เปิดร้านค้าทั้งขางพร้อม
ปลูกผักใช่พร้อม
แม่นบุกร้านค้า
เลี้ยงงัว
แม่นเลี้ยงงัวสิเลี้ยงทั้งหลังคาทั้งหลังคาเดต่อเถอะขึ้นไป
เลี้ยงไก่ อืม
เฮ็ดเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวเลี้ยงไก่อิหยังระบาดนี่เขาคือขอข่อยไวๆเดี๋ยวข่อยไปก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
น่ารักเกินน่านะ
ขออนุญาตนะครับ อีกอีกนาทีครึ่งนาทีหนึ่ง ฮะ โอเคสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องฝ่ายสมุทรสุขคนไปกันต่อกันนะครับในประเด็นคลิปนี้นะครับผมไม่ได้ผมไปเดินเด้อว้าย จะชอบ ฮะ มากดจักมันแลนไปใส่ทางไหน ก็บ่รู้ เอ้ยยังได้
ผู้ได้สตาร์ทรถไป
ไอ้น่ะสตาร์ทไว้ ไปติล่ะ
นึกว่ามันบ่นึกว่านั่นมีคน
บ่บ่บ่มีบ่มี เออ
สีแดงวะเนี่ย
เขียนเองเบิด
เขาเรียนขึ้นเตยล่าวุ่นๆนั่งแต่งหน้าเด้อใจเย็นเสย
ห่วย
บอกว่าสิเบิดเวลาแล้วจังค่อยเศร้าแต่งไหม
บ่ไอ้นัดไอ้เบิ่งแล้วเวลานั่นไอ้เบิ่งแล้วไอ้คำนวณไว้เรียบร้อย
ขึ้นสุดท้ายของแต่พี่
บ่แม่นหาเพลงสุดท้ายพุ่นเด้ หาเพลงสุดท้ายพุ่นเด้ไอ้ขึ้น เขาเห็นแปดเพลงไอ้ขึ้นหาเพลง
บ่เป๊ะว่ะ
แต่มันบ่เป๊ะ แต่นาแต่งปานไหนบ่ได้จีบน้ำเขา
ตาเป็น
กรีดไปเรื่อยๆนะ ตรงเสือยังวะ ก็เอาอันนั้นเอาอันร่องพื้นนั่นแต่ เอาร่องพื้นปัดเอาอันปาดเอา
ผมเห็นบ่ได้บ่นั่นจักเสีย
ปาดเอาเลยถ้ามันแห้งหน่อยนึงก็จำจำจำมันไหม หาอีหยังก็บัด
มาหอมกับ
หาเงินว่าสิได้จักบาท
ต้นเดียวมาไป
ช่วงที่สิติดลบนั่นล่ะ
ยูตี
ว่าต่างกันดอก
บ่ได้ล่าเด้ขึ้นบ่ทัน
ว่าต่างกันดอก
มื้อนี้ก็ขี้แตกขี้แตก
นัดทิวมาหรือยัง
มับต้นน้ำสองแสน อีหยังเห็นหนาแนวนี้ ฮึ
ต่อสอง
ยอมรับผิดฉากฉาก
อันนี้คือ จะพากันหอบมาลัยไปหาแม่ใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
มันยังอีก
อันนี้ดิ
พี่ซีเว้ายังก็เว้าได้เดี๋ยว
หอบมาลัยไปหาแม่ เฮ็ดเพลงใหม่เพลงใหม่ หอบมาลัยไปหาแม่
มันไปคนละเรื่องกัน
เอาป่ะคนละเรื่องกันป่ะ
ช่วยมาแบบมีแบบ
แบบไหน
มีปีมีระนาดได้ไหม
อ่า
มีปีไม่คุยโอ๊ยทำไมไม่รับมุกเลย
เอ่ อ
อาจูมองหน้าเลยมุกอะไรวะ
ได้บุญ
ฮะ
เอาเดี๋ยวผ้ากันผ่าหอดใจก็เดียวนี่
สะบัดไขมันจ้ะ
อันนี้ก็จะอีหยังนี่
ไม่ อันนี้มันสิขาน้องขาลายวากามิ
อะไรวะก็มี ครับผมไปนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พุ่งฟุกทอนระเบิดเราเจออะไรกันนะครับสวัสดีครับ